สวัสดีครับ วันนี้ จะเอาเรื่อง แนะนำการเลือกมีดนะครับ มีดงานหนัก อันนี้เรียกว่ามีดภาคใต้เรียกมีดพร้านะครับ จริงๆเขาจะต่อด้ามตรงนี้ครับ ด้ามบ้องเนี่ยต่อด้ามยาวเลย แล้วก็ใช้ฟัน ต้นไม้หวดเป็นไม้กอล์ฟได้เลยครับ คราวนี้ อันนี้ถือว่าเป็นมีดงานหนักนะครับ แล้วก็พวกมีดปังตอมีดอีโต้นะครับ มีดพวกนั้นนะถือว่าเป็นมีดงานหนักทั้งหมดเลยนะครับ ก็ มีดงานหนัก ก็ใช้สำหรับงานหนักเลย หลักๆเลยคือฟันรุนแรงนะครับ ฟันปากปากปากลงไปเลยนะครับ คราวนี้ มีทริคเล็กๆน้อยๆในการเลือก มีดพวกนี้มาใช้งานดีกว่านะครับ เพราะว่ามีดงานหนัก ความคมนะครับ จะบอกว่า ทำได้จำกัดด้วยองศาคมมีดมันจะหนาๆนะครับ จะเห็นว่าหนาๆเลย เห็นไหมเอ่ย มีดพวกนี้ราคาไม่ได้แพงนะครับ อันนี้มีดภาคใต้เราเรียกมีดพร้านะครับ ภาคกลางภาคเหนือเขาจะเรียกว่ามีดขอ อย่าไปสนใจยี่ห้อนะครับ ผมไม่ได้ฉีกออก แต่ว่า หลักๆแล้วไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ มีดพวกนี้เป็นงานตีมือ เป็นงาน handmade โดยส่วนใหญ่ มี trick เล็กๆนะครับว่า เราจะเลือกมีดพวกนี้ได้ยังไงเอ่ยว่ามีดนี้ดี มีความแข็งดีคงทนดีนะครับ หลักๆเลยเราก็ดูจากโครงสร้างก่อน ดูคมมีด เอ้ยคมดีไหมนะครับ มีความคมพอไหมอันนี้ แล้วก็ดูว่าคมมีดหนาไปไหม อันเนี้ย ผมไม่ได้ซื้อเล่มนี้เอง แต่ว่าพี่ชายเป็นคนซื้อมา ซึ่งก็ ก็ คมหนาดี <laughs> จริงๆถ้าเกิด ลดองศาได้สักนิดนึง แต่ว่ามีดพวกนี้เป็นมีดงานหนักอยู่แล้ว ก็คมหนาดู แต่หลักๆก็คือ สำคัญเลยคือมีดต้องมีความแข็งนะครับ มีดพวกนี้ถ้าชุบมาดีก็จะใช้งานได้ดีนะครับ ปกติแล้วก็เป็นเหล็กแหนบเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งความแข็งก็ปานกลางนะครับ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กกล้าคาร์บอนคาร์บอนกลางนะครับ ซึ่งก็ความแข็งที่ทำได้ดีที่สุดเลยอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า เอช อาร์ ซี นะครับ ซึ่ง ซึ่งวางองศาค่อนข้างหนา ระดับนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด องศาโดยประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศานะครับ แล้วก็ เราดูด้วยตาดูไม่รู้เลย จนกว่าเราจะไปลองฟันใช่ไหมครับว่า ฟันแล้วคมมีดยุบไหมนะครับ ทนได้ไหม ซึ่งตอนเรา ตอนเราซื้อมันอยู่บนชั้นนะครับ อยู่บนชั้นเราไม่รู้เลยว่า มันดีขนาดไหน แล้วเราจะเอาอะไรฟันล่ะ <laughs> มีทริคเล็กๆนะครับ วันนี้ ใช้เหรียญนี้ครับ ทุกคนต้องพกเหรียญบาทอยู่แล้วใช่ไหมครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะเลือก เลือกมีด โดยใช้เหรียญบาท นะครับ เหรียญบาทนี้ ใช้ยังไงเอ่ย ตอนแรกนะครับ ดูเราจะ ดูคมมีดก่อนใช่ไหมครับว่าโฟกัสไหมไม่ยอมโฟกัสเอ้ยโฟกัสได้แล้ว โฟกัสไหมไม่รู้ <laughs> ไม่ยอมโฟกัสนะครับ โอเค ดูที่คมมีดก่อนนะครับ ว่าคมมีดดีไหมนะครับ มีความคมตามที่เราต้องการ ไหมนะครับ แล้วก็ คราวนี้ เราจะใช้เหรียญบาททดสอบความแข็งนะครับว่า ปกติเหรียญบาทเนี่ยความแข็งประมาณ สามสิบถึงถึงสี่สิบ กว่ากว่า เอช อาร์ ซี อะครับ ก็ ก็ปกติแล้วก็แข็งกว่ากระดูกแหละนะเหรียญบาทเนี่ยซึ่ง ของใกล้ตัวที่สุดที่เราจะใช้ทดสอบก็คือเหรียญบาทนะครับ ข้อมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ การทดสอบเนี่ย ถ้าไม่ได้ขอ เจ้าของมีดหรือว่า หมายถึงว่าคนขายมีดนะครับ ถ้าไม่ได้ขออนุญาตเขาหรือว่าไม่ได้แจ้งเขานะครับอย่าทำให้เขาเห็นอาจจะโดนตบได้นะครับ เพราะว่า คือการทดสอบนี้ก็คือการ การสับลงไปบนเหรียญเลยดูคมนะครับไม่ได้สับแรงนะครับเอาแค่ ว่า คมไม่ได้ยุบตามการสับแสดงว่ามีความแข็งที่จะรองรับ การสับ การสับระดับ สี่สิบถึงห้าสิบ เอช อาร์ ซี ได้อยู่แล้วนะครับ เอ้ยสี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า เอช อาร์ ซี อ่ะรองรับได้อยู่แล้วซึ่งเวลาเราอุบัติเหตุไปสับ ของที่แข็งประมาณเหรียญบาทเนี่ยคมมีดยังอยู่นะครับประมาณนั้นโดยประมาณนั้น ซึ่งพอมาตรวจสอบนะครับว่าเอ้ยเมื่อกี้ผมสับไปใช่ไหมครับเดี๋ยวทดสอบอีกทีนึงตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ โฟกัสไหมโฟกัสสิ โอเคโฟกัสแล้วมั้ง โอเค โฟกัสไหมครับ โอเคโฟกัสแล้ว ก็จะเห็นว่าคมมีดยังไม่เสียหายนะครับแม้จะไม่ได้คมจัดมากๆแต่ว่าก็ยังเห็น คมที่ไม่เสียหายที่นะครับ ก็จับอยู่สักจุดหนึ่ง เราสับไม่ได้สับเอารุนแรงนะครับสับแค่พอรู้สึกว่าเอ้ยคมมีดมันสู้กับความแข็งของเหรียญได้ไหม เหรียญก็จะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ คมมีดไม่เสียหายแสดงว่าอันเนี้ย ใช้งานสับความแข็งระดับที่ว่าเจอความแข็งอุบิเหตุ โลหะเจอไปฟันไปเจอโลหะอะไรเงี้ยความแข็งระดับเหรียญเนี่ยคมมีดไม่ได้เสียหายทีซึ่งความคมระดับนี้ยังพอรับได้หรือว่าจะเอาไปรับ เสริมความคมได้อีกหน่อยยังได้เลยยังได้ยังยังไหวนะครับแสดงว่ามีดมีดเล่มนี้ ความแข็งใช้งานได้นะครับซึ่ง การเลือกทำไมเราต้องเลือกสำหรับมีดบางยี่ห้อนะครับ มีด handmade นะต้องบอกงี้ เป็นงานที่ทำมือนะครับความแน่นอนในการผลิตมี มีนะครับแต่ไม่อาจจะได้ดีไม่ทุกเล่มหรือถ้าช่างฝีมือก็อาจจะทุกเล่มได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ เราสามารถทดสอบอย่างนี้ได้ แต่ว่า อย่าเอาแบบ คมมีดกับคมมีดไปฟันกันเองนะอย่างนั้นไม่ไม่ไม่ใช่การทดสอบที่ถูกต้องอาจจะโดนตบได้ เจ้าของร้านเห็นอาจจะตบเลยนะครับเขา เป็นการทดสอบที่ผิดวิธีมากนะครับ เอ่อถ้ามีตะปูพกตะปูไปก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีตะปูก็ใช้เหรียญเนี่ยครับ เห็นไหมว่ามันจะมีรอยสับเกิดขึ้นไม่ได้สับแรงนะครับเอาแค่พอรู้สึกว่าเอ้ยคมมีดมันต้านต้านการสับของเหรียญได้ อย่างนี้ถือว่าผ่านใช้ได้เอาไปลุยงานหนักได้ครับมีดเล่มนี้ซื้อได้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ เทคนิคนี้ใช้สำหรับมีดงานหนักนะครับมีดใช้งานด้านความคมทดสอบแบบนี้ ไม่ได้นะครับเพราะว่าองศาคมมีดแบบ ถ้ารับมาคมจัดมากๆมีดที่รับมาคมมากๆแล้วก็มีความแข็งมากๆนะครับ เอ่ออย่างหนึ่งก็คือ มีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่าเอ่อเหมือนคนแข็งนะครับ ยอมหักไม่ยอมงอนะครับมีดที่คมแข็งมากๆนะครับหมายถึงว่าแล้วก็รับองศามาบางด้วยเพื่อใช้งานความคมเลย ปกติใช้งานแล้วคมไม่ล้มนะครับ แล้วก็ รักษาความคมได้ดีด้วย แต่ว่าถ้าไปสับอย่างเงี้ย มันไม่ล้มจริงถ้าเกิดมันทนไม่ไหวมันจะบิ่นนะครับมันจะบิ่นสะเก็ดคมมีดเลยนะครับซึ่งมีดพวกนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันมีสองปัจจัยนะครับให้เป็นข้อสังเกตอันแรกถ้าคมยุบหรือว่าคมเสียหายแสดงว่าเหล็กอ่อน นะครับเหล็กอ่อน ยังชุบมาไม่ดี อันที่สองคือ บิ่นมีบิ่นสะเก็ดคมมีดแสดงว่าแข็งและเปราะ ซึ่งถ้าให้เลือกระหว่าง มีดคมยุบกับมีดที่ฟันฟันเหรียญแล้วคมบิ่นบิ่นแบบบิ่นสะเก็ดนะครับ เรื่องมีดคมบิ่นยังดีกว่าเรารู้กำลังว่าเราจะใช้ ใช้งานหนักไม่ได้แต่ใช้รับความคมได้นะครับแล้วก็ไปลดความรุนแรงในการสับเอานะครับอย่าไปเจอของแข็งมากไม่งั้นอาจจะบิ่นแต่ว่าคมนะรักษาคมได้นานแต่ถ้ามีดคมอ่อน ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> รับง่ายอย่างเดียวแต่ว่าใช้ สองสาม ทีก็คมยุบคม ไปหมดอะ ซึ่งอย่างนั้นนะครับ ส่งไปชุบใหม่จะดีที่สุด แล้วแต่ถ้าสมบูรณ์เลยสำหรับมีดงานหนัก คือคมไม่ยุบคมไม่บินเลือกได้เลยครับ แสดงว่ากำลังดีสำหรับงานหนักเนาะ แสดงว่ากำลังดีสำหรับมีดงานหนักคมไม่ยุบไม่บิน คือกำลังเหมาะนะครับ ต้องบอกงี้ต้องบอกว่ากำลังเหมาะ นะครับ ก็เป็นข้อมูลไว้สำหรับ จะไปเลือกซื้อนะ ถ้าเป็นไปได้ขอขออนุญาตพ่อค้าหน่อยก็ได้ ถ้าเป็นไปไม่ได้ แอบทำ แต่ว่าอย่าให้เขาเห็น ถ้าไม่อธิบายเขา พ่อค้าตบเอาได้นะครับ เพราะมีดเขาอาจจะเสียหายได้นะครับ แล้วก็แล้วก็อะไรต่อดีเอ่ย อย่างนี้ผมบอกที่ว่าเอาคมมีดฟันกันเองไม่ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เหมือนอย่างนี้ครับมีดสองอันมาฟันกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้เด็ดขาด เอ่อแม้มีดดีถ้าเกิดมีดดีมีดดีทั้งคู่เสียหายทั้งคู่นะครับทำไม่ได้ นะครับห้ามเด็ดขาดกากบาทเลยนะครับว่าห้ามเด็ดขาดอย่างนี้เลยกากบาทว่าห้ามทำเด็ดขาดนะครับ ใช้เหรียญแล้วก็หรือว่าใช้ตะปูได้ครับ ไม่ต้องรุนแรงมากเอาแค่พอรู้สึกว่าเอ้ย คมไม่เสียหายจากการลงน้ำหนัก ลงไปนะครับผมลงไม่ได้แรงนะครับลงไปมันกดสัก ไม่ถึงประมาณหนึ่งกิโลแรงสับไม่ถึงกิโลสักครึ่งกิโลได้มั้ง ให้เพียงทดสอบแค่คมเท่านั้นเองนะครับ จบแล้วครับสวัสดีครับ